สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบปุ้ยแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Challenger หนึ่ง นะคะ บูธรถยนต์ Ford ของเราค่ะ แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยมีรถนะคะที่นำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมกันค่ะ ในส่วนของตัว Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที ที่เป็นพระเอกของเราในงานนี้เลยนะคะ ที่เรียกว่าเรามี King of Off-Road แล้วนั่นก็คือเจ้าพ่อ Ford Ranger Raptor แล้วนะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น King of On Road นั่นเองนะคะ เขาเป็นรถกระบะทางเรียบสมรรถนะสูงนะ เราจะมาเกาะ ตลาดกระบะที่เป็นเรียกว่าเป็นกระบะสายซิ่งกันแล้วนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะมีการนำรถนะคะจากตัวรุ่น Ranger Wildtrak วี หก นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะคะ วี หก ดีเซลนะคะ ที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง หกร้อย นิวตันเมตรเนี่ย มาลดความสูงลงนะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบ มิลนะ แล้วก็ใช้ตัวการวางตีโป่งแก้มด้านข้างที่เป็น wide body เนี่ย ทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวาด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสอง มิลนะ แล้วก็มีการเอ่อเปลี่ยนในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ที่เป็นเอ่อวัสดุพิเศษนะคะ ที่เรียกว่าเป็น Composite นะคะ แบบใหม่นะคะ แล้วก็มีตัวสัญลักษณ์ของคำว่า Ford เนี่ยใหญ่แล้วก็ชัดเจนขึ้นนะคะ ตัวด้านหน้าของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นรังผึ้งแบบใหม่ แล้วก็ใช้ Composite ที่เป็นวัสดุที่ยืดหยุ่นได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทนต่อแรงกระแทกได้สูงเลยนะคะ ตัวด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมีที่เรียกว่า อ่าโอเค ตัวด้านหน้าของเขานะคะจะมีตัว Sprinter นะคะที่สำหรับเปิดปิดนะคะ ตัวนี้จะเป็นเปิดปิดรับอากาศนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าของเขาเนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าเขาจะไม่มีในตัวของไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ เพราะว่าเนื่องจากในส่วนของตัวการออกแบบของตัวรถเนี่ยเขาเน้นหลักอากาศกลศาสตร์นะคะ หรือว่าตัว Aerodynamic เนี่ยเป็นสำคัญเลยนะคะ เพื่อให้รถคันนี้เนี่ยเป็นรถกระบะทางเรียบสมรรถนะสูงที่ทำความเร็วได้สูงสุดในทางเรียบค่ะ อ่ะมาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างของรถนะคะ จะเห็นว่ามีการตีโป่งแก้มด้านข้างแล้ว ตัวนี้นะคะเขาก็ยังมาพร้อมกับล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ มาที่หน้ายางที่ สองเจ็ดห้า สี่ห้า อาร์ สองหนึ่ง พร้อมกับล้ออลลอยนะคะ ที่มาจากโรงงานของ Ford เลย ในส่วนของตัวดิสเบรกด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นดิสเบรกแบบสี่ล้อค่ะ แล้วก็มีการปรับในส่วนของตัวโช้คด้านหน้านะคะ โช้คอัพด้านหน้ามีการปรับค่า K แบบใหม่นะคะ มีการจูนค่า K นะคะ แล้วก็ทั้งตัวโช้คนะคะ แล้วก็การปรับในส่วนของตัวน้ำมันที่กระบอกโช้คนะคะ ให้ทำงานได้ลื่นไหล แล้วก็เป็นรถที่เรียกว่าทางเรียบเนี่ยคือเร็วเลยนะคะ จิกโค้งได้ดีแล้วก็เข้าโค้งได้ดีด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวการปรับค่า K ตัวโช้คอัพด้านล่างนะคะ ค่าสปริงต่างๆนะคะ ให้มันรองรับกับตัวรถที่มันเตี้ยลงมานะคะ แล้วก็การออกแบบนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านข้างของเขานะคะ จะถือหลักกลอากาศกลศาสตร์เป็นสำคัญเลย ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นร่องนะคะ เป็นร่องนำอากาศนะคะ คือว่าร่อง aero นะคะ ที่จะทำให้อากาศเนี่ยมันไหลผ่านจากทางด้านหน้ารถนะคะ เข้าไปที่ด้านข้างของตัวรถ แล้วก็ไปออกทางด้านท้ายของตัวรถนะคะ โดยการออกแบบแบบนี้นะคะ คือเน้นในเรื่องของความเร็วเป็นหลักเลยนะคะ รวมถึงตัวนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับตัวบันไดไฟฟ้านะคะ เอ็ม เอส อาร์ ที ซึ่งเป็นบันไดสไลด์ไฟฟ้าแบบ e-board มีการติดตั้งมอเตอร์แบบใหม่นะคะ เพื่อให้เข้ากับในส่วนของตัวรถที่มี ความสูงต่ำลงนะคะ แล้วก็ให้การใช้งานเนี่ยมันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเหมาะสมกับสำหรับรถกระบะทางเรียบสมรรถนะสูงแบบนี้นะ แล้วก็นี่นะคะตัวรถนะคะบอกเลยว่าตัวนี้นะถ้าใครถามถึงตัว AdBlue นะคะ ตัวนี้ไม่มี AdBlue แล้วนะคะ แต่ก็คือยังเป็นการเผาเขม่าแบบ ดี พี เอฟ เหมือนเดิมนะคะ เป็น Euro ไฟว์ ที่ไม่ต้องเติม AdBlue นะ นะคะ ตัวนี้นะคะด้านหลังของเขานะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เราถูกออกแบบมาด้วยตัวที่ เอ่อ เขาเรียกว่า ด้านหลังนะคะที่เป็น เอ่อ ตัว roof spoiler นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการกดอากาศทางด้านท้ายกระบะไม่ให้อากาศมันหมุนวนนะคะ เพื่อให้อากาศเนี่ยมันผ่านไปทางด้านหลังรถกระบะเลย แล้วก็ตัวด้านท้ายของเขาเนี่ยยังมีการใช้นะคะในส่วนของตัว Dark Tail นะคะ Spoiler นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ แล้วก็ใช้กดตัวท้ายกระบะเนี่ยนะคะ ให้ อ่า มัน อ่า อากาศเนี่ยมันติดมาให้ให้กดท้ายกระบะนะคะ ให้ อ่า ให้ลมเนี่ยนะคะ มันยังไงวะ
กดตัวรถให้ มีการยึดติดกับพื้นถนน
อ๋อ โอเค อ่า ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาเป็นแบบที่เขาเรียกว่า Dark Tail Spoiler นะคะ นอกจากจะเพิ่มความสวยงามแล้วเนี่ย เขายังช่วยกดตัวรถนะคะ ท้ายด้านท้ายเนี่ยให้มันติดนะคะ เพื่อให้เวลารถมันวิ่งเนี่ยนะคะ มัน เอ่อ มัน ฮะ ยึดเกาะถนนได้มากขึ้น แล้วก็ smooth มากขึ้นในทางเรียบนะคะ แล้วก็ทางเร็วด้วยนะคะ ตัวด้านหลังค่ะ เขาจะมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็ฝาท้ายผ่อนแรงที่ช่วยผ่อนแรงนะคะ ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน รวมถึงทางด้านท้ายก็มีการออกแบบนะคะ ที่เขาเรียกว่า Diffuser นะคะ คือให้อากาศเนี่ยมันกดแล้วก็ไหลเวียนผ่านจากทางด้านล่างลงไปเลยนะคะ ผ่านจากหน้ามาถึงท้ายกระบะได้เลยนะคะ โดยที่ไม่หมุนวนอยู่ภายในตัวรถนะคะ ซึ่งจะทำให้การขับขี่ทางเรียบแล้วก็แบบเร็วเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมาะสมกับการเป็นรถแบบสปอร์ตนะคะ ทางเรียบนะที่เราเรียกว่า M Sport <laughs> เอ็ม เอส อาร์ ที นี่แหละก็คือ M Sport ของเราเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของเขาก็จะเห็นว่าเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะคะ รวมถึงตัวไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะมีตัว ป้องกันการชนด้านท้ายนะคะ ในขณะออกจากช่องจอดนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวตรวจอับจุดอับจุดบอดด้วยนะคะ ในทางด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาเปิดตัวกันมาด้วยกัน สอง สีด้วยกันนะคะ สีสีที่เราเห็นนี่คือสี Command Grey นะคะ เราจะไม่ใช่ Conquer Grey อีกแล้ว เป็น Command Grey กับ Absolute Black นะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน สอง สีนะคะ ราคาจะตั้งจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บอกเลยว่าราคานี้เนี่ยพิเศษจำกัดจำนวนแค่ สองร้อย คันในงาน Motor Expo นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยบอกเลยว่าเราสามารถรับรถได้เลยภายในเดือนธันวาคมจำนวน ห้า คันนะคะ คือสีเทา Command Grey สาม คัน แล้วก็สีดำ Absolute Black สอง คันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนิดนึงนะ ว่าภายในของรถคันนี้เนี่ยเขาประกอบกันด้วยด้วยอะไรบ้างนะคะ ที่ชอบมากๆเลยนั่นก็คือในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเบาะของเขาเนี่ยนะคะจะถูกออกแบบมาเป็นแบบผสมกับ Alcantara นะคะ หรือว่าตัวหนังกลับนั่นเองนะคะ ตัวเบาะเนี่ยออกแบบมาให้โอบกระชับ แล้วก็รับกับสรีระของผู้นั่งนะคะแอร์แบ็กทั้งหมด หก ใบด้วยกันเบาะเนี่ยออกแบบแบบสไตล์สปอร์ตเลยนะคะ รวมถึงตัว Drive Mode การขับขี่ต่างๆนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นทั้งหมด หก โหมดด้วยกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการปรับแบบการขับขี่แบบ โฟร์ เอ นะคะ ที่ทำให้ล้อเนี่ยมันหมุนเท่ากันเสถียรนะ เป็นตัวหลักเลยนะที่จำเป็นมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบ เอ่อ Electronic Shifter นะคะ หรือเกียร์ไฟฟ้าของเราแบบ สิบ สปีด ซึ่งเกียร์ตัวนี้นะคะนำมาจากตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ตัว Raptor ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เดินด้วยด้ายสีน้ำเงินหุ้มด้วยหนังค่ะ ที่เราเห็นตัวนี้จะเป็นเอ่อ marker on demand นะคะ ที่บอกองศาของพวงมาลัยนะคะ ในการขับขี่ว่ามันอยู่ตรงจุดศูนย์กลางหรือยังนะคะ หน้าจอของพวงมาลัยยังคงเป็น สิบสองจุดสี่ นิ้ว หน้าจอกลางยังคงเป็น สิบสอง นิ้ว เป็นหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบแล้วก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ให้เหมาะสมกับเป็น racing หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ รถยนต์ Ford หล่อๆคันนี้นะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้นะคะ แอดไอดีหรือสแกน คิว อาร์ Code หลังจบคลิปนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปแล้วคนเยอะมากๆ